ก็เริ่มมาจากแอปจับไวครับ แล้วก็มาที่มงคล แล้วก็อีเกิลเครดิต แล้วก็มาจริงใจครับ จะมีลูกย่อยเยอะหน่อย
อืมอืม
ก็ พอกไปพอกมาก็เลยเป็นดินพอกหางหมูงูกินหางก็เลย หลายแสนครับไปเลยครับคนนี้
ครับ
ก็ตามแอปมันหลอกเราว่า90 ถึง 180 วันมันว่าจริงๆแล้วได้แค่7 วันนะครับ
ครับ
คนก็อย่าไปหลงกลตรงนี้นะครับ มันก็ ขู่เราได้แค่นั้นแหละ แรกๆจิตตกมากท้อมากเลยครับ แล้วตอนนี้คุณเจริญเป็นไงบ้างครับ แล้วก็หลายๆคนที่ ท้อๆอยู่เข้าใจอยู่ครับ
ยังทรงๆอยู่เลยครับคุณเจริญนี่ยังทรงๆอยู่เลยนะครับ <coughs> ของพี่ชัยพัฒน์
ไม่ลดไม่หยุด
ของพี่ชัยพัฒน์เริ่มจากเดือนไหนฮะ
ครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาครับ
โอ้กรกฎานะ
ก็ถึงยันมาช่วงใช่ครับ แล้วก็มาหยุดจ่ายช่วง ต้นเดือนที่แล้วนี่แหละไม่ไหวแล้ว มันเยอะจัด
โอ้หลายเดือนเลยนะพี่ตั้งแต่เดือนที่แล้วเลยนะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ตั้งแต่ปีที่แล้วครับใช่ครับ
โอ้
มันก็เลยเยอะเยอะไปเรื่อย
มีทางไลน์มีทางไลน์มั่งไหมฮะทางไลน์ที่ให้กู้อ่ะ
ทางไลน์มี3 ยอดครับ ยอดละ มียอด10,000 20,000 10,000 กับ 20,000
อืม ก็ต้องเอา
มาจะมีเด้งเหมือนมันรู้ว่าเราต้องการใช้เงินนะครับ
ยังไงก็ต้องเอาใช่ไหม
ใช่ช่วงนั้นมัน
เอาไว้ก่อน
เพิ่มแล้วเพราะ เจอแจ็คพอตปัญหาลูกต้องเข้าผ่าตัดหัวใจได้ด้วยต้องใช้เงินเยอะครับตรงนั้น
โอ้โห ช่วงผ่าตัดด้วย
ช่วงมาช่วงเดือนกันยาครับ ลูกล้มป่วยมาเป็นโรคหัวใจด้วยก็เลยต้องใช้เงินเยอะ มัน
ครับ
ไปพึ่งทางญาติข้างๆก็ไม่ได้แล้วเขาก็ไม่มีใครช่วย มันก็เดือดร้อนมามันก็พึ่งใครไม่ได้มันก็ต้องพึ่งตัวเองอะครับ
อืม
มันก็ไปหลงกลพวกแอปเถื่อนนี่แหละ
อืม
ก็อยากให้ทุกคน ก็น้อยก็สู้ๆหน่อยครับ มันก็ช่วง 2-3 อาทิตย์แรกเดี๋ยวก็ค่อยเบาลงครับ
ตอนนี้ผ่านมาได้
ช่วงหัวแรกวิกฤตหนักมากเลยนะ
ตอนนี้ผ่านมาได้เท่าไหร่ครับพี่3 อาทิตย์ใช่ไหมพี่ตอนนี้3
สียัง ก็ได้ อะไรนะครับ
อาทิตย์แล้วใช่ไหมที่ผ่านมาได้ครับ
3 อาทิตย์แล้วครับ ก็เนี่ยวันที่8เนี่ยครบเดือนแล้วครับ
วันที่8นี้ครบเดือน
ตอนนี้ก็เงียบไปหมดแล้ว ใช่วันที่8 เนี่ยครบเดือนแล้วครับ
ยอดทั้งหมดเท่าไหร่พี่ ยอดทั้งหมดเท่าไหร่
อะไรนะครับ
ยอดทั้งหมดเท่าไหร่พี่ที่เราแบบว่าต้องจ่ายเลยอ่ะพี่แบบว่าต้องจ่ายมันเนี่ย
เป็นเสร็จแล้วรวมทุกแก๊ปเลยอยู่ที่340,000ครับ
โอ้ประมาณ 340,000 นะครับ
รวมดอกไปหมดแล้ว ใช่ครับ
ล่าสุดเนี่ยล่าสุดที่พี่เริ่มบิดอ่ะพี่ชัยพัฒน์ที่พี่เริ่มบิดเลยนะวันที่พี่จะเริ่มบิดอ่ะพี่ต้องจ่ายวันนั้นอ่ะกี่บาทเพราะว่ามันมีบางแอปไงวันนั้นที่พี่เริ่มบิดพี่พอจำได้ไหม
ก็ เป็นเสร็จแล้ว เป็นเสร็จแล้วรวมทุกแก๊ปเลย วันละ10,000ครับ
โอ้
อาทิตย์ละ 10,000อ่ะ
โห วันละหมื่น
2 วัน 2 วัน10,000นะครับ
โอ้ตาย
จนไม่ไหวนะครับ จนทาง รอบข้างก็บอกว่าเป็นพวกแอปเสร็จแล้วจะไปจ่ายทำไมไม่ไหวแล้วก็ต้องหยุดแล้วดีรอบข้างเข้าใจหมดครับ
ครับครับ
ใช่
อืม
ก็พอหลุดอาทิตย์สองไปก็เงียบเริ่มเงียบหายกันไปหมด
วันละหมื่นนะ
พอผมโอนสาย
สองวันหมื่นเนี่ยโอ้โห
ก็มีทีมงานลูกน้องเก่าคอยช่วยเหลือด้วยก็คือโอนสายไปให้ตำรวจหมดเลยเนี่ยครับ จะแจ้งทุกคนนะครับที่อยู่ในแอปก็ถ้าจะบิดก็ ควรเข้าไปปิดกั้นในแอปเงินกู้ที่เราไปกู้อะไปปิดกั้นการเข้าถึงของแอปให้หมดเลยนะก่อนลบแอปออก
อืม
แล้วก็อย่าไปกังวลครับว่าดอกยอดมันจะขึ้นเท่าไหร่ต่อวันก็ มันจะยิ่งทำให้เราจิตตกไปเรื่อยครับ
ครับพี่
มันก็จะต้องหันไม่ได้
ครับ
อย่างสู้อย่างเดียวอยู่ที่จิตใจเราด้วยครับ
เออ ตอนอธิบายเพื่อนเพื่อนญาติพี่น้องอ่ะพี่อธิบายยังไงอะ อธิบายบอกเขาว่าไงอะพี่
ก็รอบข้างรู้หมดเลยครับว่า ก็ให้ดูหมดเลยว่าเนี่ยจากแอปเถื่อนพวกเนี้ยหลอกว่า80 วันถึง90 วัน ก็ญาติพี่น้องเข้าใจนะ ก็รู้รับรู้หมดก็คือ แล้วก็โหลดวูคอมาให้ที่บ้านใช้หมด
อ๋อใช่ใช่โหลดบูคอมา
ก็เป็นมิจฉาชีพนะ ใช่ครับ ช่วยเราได้เยอะ
เยอะมากพี่เยอะเลยแหละเยอะเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะ ก็มีผมดูคลิปของพี่วันนี้ก็มี พวกที่ว่าทางมาแคปร้องไห้กับผมหลายคนเหมือนกันนะอยากให้ไปช่วยอะไรเงี้ย
จริงๆพี่
บอกมีหลายคนนะที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนน่ะ
ครับ พี่ชัยพัฒน์น้องคนนั้นเป็นไงบ้างฮะตอนนี้
ตอนนี้จิตใจดีขึ้นเยอะแล้วครับกลับไปพ่อแม่พากลับไปอยู่บ้านแล้วครับ
สุดยอด
ทางพ่อแม่เขาจะ รอพี่ฝากจะฝากทำบุญอะไรด้วยพวกเนี้ยครับทำบุญกับโรงเรียนอะไรพวกเนี้ย
ครับครับขอบคุณมากพี่
เขาเห็นเขาก็ว่าจะเตรียมของพวกดินสอเครื่องใช้ชุดนักเรียนพวกนักเรียนให้เด็กยากไร้พวกเนี้ยครับ
รอดได้ไหม เนาขอบคุณมากเลยพี่นะครับ
ตอนนี้แก พาลูกแกกลับไปอยู่ชัยภูมิแล้วครับ
อืมอืมอืมกับชัยภูมิใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ ครับ
อ๋อ คือ เราได้อธิบายบอกน้องกันแล้วเนาะว่าไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องจ่ายใช่ไหมพี่
ผม ไปช่วยพูดช่วยอะไรทุกอย่างเลย ใช่ใช่ไม่กลัวแล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับ ก่อนที่น้องเขาจะบิดอ่ะทาง พ่อแม่เขาจ่าย คืนลูกแกไปตั้ง 300,000นะ
อืม
บอกไม่ทันห้ามเขาไม่ทันว่าอย่าจ่ายไป300,000กว่าครับที่จ่ายคืนไปนะ
โอ้โห มันมีโผล่มาให้หรือเปล่าตอนนั้นพี่ได้คุยรายละเอียดเยอะไหม
บอกคุยกับแกเยอะครับกว่าจะเข้าใจกันได้เยอะเยอะ
โอ้
แต่แกก็ไม่ทันแล้วผมไปคุยก็ น้องเข้าลงมาไปแล้วแกบอกว่าแกก็ จ่ายไปหลายแสนเหมือนกันครับแกก็เอาที่ไปจำนองอะไรเงี้ยแหละ
อืม
แกก็เครียดเลยก็เลย ผมก็เลยให้ทุนช่วยเหลือเขาไปน้องเขาไป10,000 กว่าบาทครับให้ป้องแม่เขาไปไว้ ซื้อของไว้ใช้น้องเขา
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่เพราะว่าเรา
แล้ว ครับไม่เป็นไร ครับ ก็ช่วยเหลือด้วย
ความรู้สึกเรารู้ดีนะความรู้สึก
เข้าใจก็เจอมามันเข้าใจ
มันคล้ายๆกันหมด
ก็มันเยอะ
อืมเข้าใจ มันเข้าใจ พี่อืม
เออ แล้วคนใหม่แล้วพี่ที่ว่า ยอดเยอะๆที่ว่าอยู่สาลีอะผู้หญิงเหรอครับ
สระบุรีใช่ไหมฮะ
อ่า
ผู้หญิงครับ
ใช่ใช่ครับที่มาใหม่อ่ะ
คนรับเหมา คนรับเหมา
อ่า
ลืมถาม
ครับ
ชื่อครับรับเหมานะครับ เดี๋ยว ขอเบอร์โทรไว้ดีกว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นนะเพราะว่าอยู่สระบุรีเหมือนพี่เลย
อ่า มันผมจะบอกว่าน้องคนที่เพิ่งออกโรงพยาบาลเขา โดนประจานอะไรไปเยอะแล้วโดนแบบ ก็มีภาพลับได้ด้วยเงี้ยภาพลับน้องกับแฟนอะไรเงี้ยโดนเอาไปประจานหมดเลยอะครับ
โอ้โห
เลยทำให้น้องเครียดจัดไปเลย โดนดึงข้อมูลไปหมดเลยอ่ะเอาไปประจาน
ผู้หญิงเหรอพี่ ผู้หญิงเหรอ
ทางเฟซบุ๊กโลกโซเชียลอ่ะ
ผู้หญิงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ผมนึกว่าผู้ชาย
น้องผู้หญิงครับ
นี่ผู้หญิงด้วยเหรอ
ผู้หญิงครับใช่ครับ
พี่ โอ้โห นึกว่าผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงครับน้องเพิ่งอายุ22เอง
นึกว่าผู้ชายไงตอนแรก ไม่ได้ถามไง
ผู้หญิงครับ
เราก็นึกว่าผู้ชาย
ผู้หญิงครับน้องเลยเครียดจัดไงถ้าผู้ชายมันก็ไม่เครียดมากขนาดนี้หรอกครับไม่ถึงกับเข้าโรงพยาบาลหรอก
อืม
ตอนนี้จิตใจก็ยังไม่เชื่ออยู่
พี่ชัยพัฒน์ ช่วยไป10,000
ใช่ครับ
สุดยอด เราเคย
ก็จิตตกไปเลยเขาตอนแรก
เจอมานะ
ใช่ครับมันหนักเกินอ่ะน้องเขาแบบ
ความรู้สึกตรงนี้
โดนทิ้งภาพไปหมดเลยน้องเขาลบไม่ทันอ่ะ
อื
รูป
ม
ที่ รูปที่น้องก็ส่งมาให้ผมยังมีอยู่เลยนะรูปที่เอาไปตัวประจานตอนแบบ มีอะไรกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แต่ผมถึงแค้นจัดมากเลยเป็นไอ้ที่เอาไปประจานเป็นของ อีเกิลเครดิตอ่ะ
อีเกิล
ใช่ครับ ตัวคุณไม่ชัดอย่างนั้นเลยอ่ะ
น่าโมโหชิบหายเลย
ทำให้ผมเจ็บ แล้วก็ทำให้ผมเจ็บใจยันทุกวันเนี้ย
อืม นี่แหละของพี่ชัยพัฒน์นะครับก็ได้อธิบายนะครับกับเพื่อนๆหมดเลยญาติพี่น้องหมดเลยก็ยังดีที่เข้าใจนะพี่นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เพราะไม่ผมก็ช่วยด้วยใจครับไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยก็คือช่วยครับ
ครับครับ
ก็ดีทางตำรวจเขาก็ยังแบบเข้าใจเขาก็ แจ้งความตอนนี้ตำรวจก็ ไปไล่จับได้ตามแนวตะเข็บชายแดนคือไล่ คนไทยอะครับ
คนไทย
ขายสายสื่อสารอินเทอร์เน็ตไปให้พวกจีนเทานะ
คนไทย
ที่ได้ข่าวกันตอนเนี้ย
อืม
พวกสัญญาอินเทอร์เน็ตนะครับ แบบไล่สายฝังดินไปออกไปแนวชายแดนเลยอ่ะ
คือ
ที่ตำรวจไปจับได้วันนี้
อืมใช่พี่คือต้องบอกพี่ๆทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับของพี่ชัยพัฒน์เนี่ยนะครับเขาโดนยอดประมาณ340,000 350,000นะครับซึ่งยอดตรงเนี้ยยอดหลักแสนนี่โอ้โห
ใช่ครับ
ประมาณเดือนเลย
ไม่ใช่เวลาน้อยๆครับ หลายเดือนครับหลายเดือนครับ
หลายเดือนหลายเดือนนะครับยอดหลักแสนนะฮะหลายเดือนนะของพี่ชัยพัฒน์นะครับ
ใช่ครับ ตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วครับ
แล้วแก โอ้โห นะกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับทุกคนนะฮะแล้วก็
ใช่ครับ
แกก็สู้มาจนถึงทุกวันนี้นะจนถึงว่า เห็นคลิปของผมเดือนไหนเนี่ยพี่
ผมมาเจอคลิปพี่ทางใน TikTok แหละที่
อ่า
ไปคุยกับสินเชื่อมงคลแหละครับคลิปแรกเลยที่ผมเจอแล้วเข้า
ครับ อ๋อครับ
ไปดูคลิปย้อนหลังตามไลฟ์ตามในโพสต์นั่นแหละ แล้วก็มาตัดสินใจแล้วไม่ไหวแล้วเราต้อง ถ้าไม่บิดเราตายแน่เลยเราหาเงินให้มันใช้ตายแน่เลย
ตายแน่ ตายแน่พี่
งานการเรา รีสอร์ทเราเจ๊งแน่อย่างนี้
อืม
จากการงานหลักก็โดนไล่ออกต้องออก
ต้อง บอกก่อนว่าของพี่
ก็รอบข้างเขาก็มีความเข้าใจครับมันก็ต้องเข้าใจก็เหลือแต่พ่อแม่พี่น้องที่เข้าใจ
ชัยพัฒน์ นะต้องบอก พี่ๆทุกคนก่อนนะครับนะ พี่ชัยพัฒน์ก็ต้องออกจากราชการถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โห เนาะ ออกจากราชการด้วยนะครับเพราะว่ามัน มิจฉาชีพเนี่ยกดดัน หลายอย่างนะ จากที่ได้คุยกับพี่เขาเนี่ยกดดันหลายอย่างมากนะครับต้องออกจาก
เอาง่ายๆเลย
ราชการมา
ก่อนออกมาจากงานก็สิ่งที่ช้ำใจที่สุดก็คือ แฟนก็เพิ่งเซ็นใบหย่าไปเมื่อ2 วันก่อนครับ
เซ็น
ก็เหมือนตัวคนเดียวครับตอนนี้ใช่ครับ
ใบหย่า
ถึงก็เลิกกันเลยครับ
อืมผม
แต่ว่ามันช่วยเหลือลูกเขาก็ยังไม่เข้าใจเราเลย
เสียใจด้วยนะพี่นะ ผมเสียใจด้วยนะพี่นะครับก็
ไอ้ตรงนี้เข้าใจ
เริ่มต้นชีวิตนะครับครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
ยังสู้ใหม่ได้ครับตอนนี้ก็หลุดมาแล้วก็สบายแล้วครับ
อืมอืม
ก็อยากให้ทุกคนอย่าท้อครับสู้แค่นี้อย่าไปกลัวมันครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็มาอยู่รีสอร์ทท้ายสวนไอ้ท้าย ที่รีสอร์ทคนเดียวเลยเนี่ยอยู่เงียบๆเลยครับช่วงนี้
อืม